ครับ
ฝนทั้งคุณก็ตกแห้งใช่ไหมผมมาจากคุณได้นี่
มาแต่ไสครับ
เมืองจันทร์คุณ
มาแต่จันทบุรีพุ่นนะ
เมืองจันทร์เมืองจันทร์
เมืองจันทร์เมืองจันทร์เมืองจันทร์ศรีเกษนี่บ่
เออ
อ๋อ
นั่นละทั้งเลยบ้านอาจารย์เมียวเป็นละ
อ๋อจันแมวอยู่อุทุมพร
บ้านอาจารย์เมียวอยู่นี่แหละนะข้ามห้วยไปกับแม่นละสะพานกล้วยเล้าเนี่ย
บ่
ไปทั้งสะพานกล้วยเล้านี่ออกไปนี่ บ้านพะเนา
บ่
เออแล้วอยู่บ้านพะเนา
แนมยังแนมยัง
แต่ก่อนไปดำเล่าดุอยู่
บ่ มื้อนี้เพิ่นก็มานี่ตัวมาอยู่
ฮะ
มื้อนี้เพิ่นก็มาอยู่ตำบลยาง
ผมตั้งบ่ได้วะ
ตั้งเลยครับ
ทางป่าบ่
แม่นครับนี่นางฟ้าแสงมณีนางฟ้ารัตาทิพย์ นาง
เอา อันนี้ ให้คุยกันไว้ เดี๋ยวเนาะ
ครับเขย่าคือสิซอง <laughs> เอาเลยครับ ต้องเบิ่งครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภนำเพิ่น
ออกจากอัน เริ่มคนละ
ตัวใดครับ ให้เบิ่ง
ห้าครับ
ได้หาครับได้
ครับผม
เออได้หาได้หา หา อ๋อสิเอาอีกตัวหนึ่ง
สองอันสองไม้ปะ
เอาสองไม้
หนึ่งครับพ่อ
ได้หากับได้
หนึ่งครับ
ได้หนึ่งครับ
หนึ่งบ่
ได้หนึ่งครับ
ไม่ออกหาหนึ่งซะเนาะ
เอาหาหนึ่งนี่บ่
เอาอีกตัวปะ
เออเอาอีกตัวเบิ่ง
เอาสามตัวเลยพ่อ
<laughs> เอา
มันสิบ่มีขาย
ออกมาแล้ว เอาได้ละสามตัว ตัวใดอีก
แปดครับโอ้ย
ได้แปด ได้แปด หา 518 518
518รถทัวร์เสียชีวิตแม่นแล้วครับนั่นครับ
รถทัวร์เสียชีวิต18ราย 518
แปดนั่นด้วยนะครับผม นั่นละ
ครับ
ขอให้เขาห่มก่อนครับพ่อเขาห่มก่อน
สาธุสาธุ
เขาห่มก่อนเปียกเปียก
เปียกเปียกเปียกเขาห่มก่อนเด้อ
518โอเค
รถเหล็กรถมาเลยบ่
รถผมมาหลานรถกระบะเนี่ย
บ่ 5218เลย
5218
อ๋อ
โอ้ยตกเนี่ย
ตกแห้งแล้วประเทศนี้บ่หยุดดอกประเทศนี้
กลับมาที่
897 นี่อย่างนี้ล่ะจำบ่ได้
กัดมาให้มัน
แล้วก็ให้ 63 ให้ 63 นั่นน่ะ
โอ้โหเต้
มันออก 93
บ่
ผมโทรไปให้น้องเล่น
เรื่องสิละ
อยู่ชัยภูมิน่ะ มันว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน มันก็เล่น 93 สึกเลย
ไอ้จะอังได้มั้ง
วันนี้ผมนั่น วันนี้ผมฝันเนาะ ผมฝันเห็นกบสามตัว มีปลาลอยข้างๆ ผมก็ตี 893 เลย ผมบ่มีเงินซื้อ
<laughs>
ผมว่าจะไปเบิกเงินพ่อมาซื้อผมว่า
จะงวดนี้ได้ตัวใดงวดนี้ ฮะ งวดนี้ได้ตัวใด
วันนี้บ่ทันได้ฝัน มื้อนั้นฝันว่าผู้หญิงผู้เฒ่าเข็นรถไป วันนี้รถแล่นมารถใหญ่แล่นมา วันนี้รถนั่นคว่ำ รถใหญ่คว่ำ กำลังสิย่างเบิ่งหมายเลข ตื่นก่อน
โอ้ย เสียดายเนาะ
วันนี้งวดที่พร้อมกับ 93 เนี่ย มีผู้หญิงยกลอตเตอรี่ผมเบิ่งเนาะ 7 จักมัน 7 หยัง แต่ตัวท้าย 7 ตัวกลางเพิ่นบังผม ผมก็ปะ 747 ว่าซั่น มันออก 757 เลขหน้า โอ้ย ว่าซั่นผมได้เนาะ ผมเซ็งเลย เสียดายเลย ว่า แต่ว่างวดนี้ ผมฝันว่าปลากระโดดตำดางแหไหม ปลากระโดดขึ้นตำดางแห วันนี้ผมไปล้วงลงเป็นฮูเป็นขี้ตม ล้วงไปปุ๊บ จับขึ้นมาปลากระต่าย ล้วงอีก จับขึ้นมาปลากระต่ายสองตัว
ปลาก็เป็นหยัง เป็นแปด
แปดก็ใครแล้ว ผมว่า
82
แปดก็คักแล้วอะ นี่ 880 ไอ้ตัวกระโดดนั่นผมตีเป็น 84 เด้ กระโดดไปตำดางแหน่ะผมตี 84 เด้ นี่ 84 นี่ผมจะว่าเมื่อวันนั้นผมขี่รถผ่านกับพระคนหลาย
เลขพี่ใบ 471 476 4 มีแต่ 4 ขึ้นหน้าแท้ 478 36 32 46 โทรหาข่อยอยู่ เพิ่นโทรหาผมอยู่ครับ โทรหาคุยกันบ่ฮู้เรื่องดอกกับพี่ใบเนี่ย
นี่เลขมันนี่มันส่งมามันนี่เขียนล่างนี่ นี่
ไหน เลขพี่ใบอะ
64 36 32 82
เอามันเพิ่มอีก มันเอาเพิ่มอีกตัวนี้นะนี่ เพิ่มอีก 82
82 ที่ไปโรงพยาบาลขอนแก่น
ฮะ
ที่ไปโรงพยาบาลขอนแก่นมาได้ 82 ล่าง
มันไปทำไมโรงพยาบาลขอนแก่นพี่ใบเนี่ย
ไม่ไป นี่โรงพยาบาลขอนแก่นนี่มาได้ 8 นี่ 835 นี่
835
จ้า
เอาคนลำปางเนี่ยโทรมา เอาโทรรับโทรศัพท์เบิ่งว่าสิว่าจังได เอานี่บอกตัวเลขไปเลยนี่ โอ้ หลามาแต่ไส ท่าตูม เอา อยู่ไกลเองตัวนี้ ได้เลขแล้วบ่ ตัวใด ยังบ่ทันได้ เดี๋ยวสิบอกเลขพี่ใบเด้อ 46 ได้แล้วตัว 46 ถ่ายไปแล้ว เน้นๆ เลยเด้นี่ เน้นๆ เลย เลข 46 นี่ เมื่อคืนก็โทรมาบอกตัวนี้ได้พี่ใบนี่ เน้นล่างครับ ให้ซื้อตัวเดียวเลย เพิ่นว่า 46 เด้อ 46 เด้อ อยู่ส่ำนั้นแหละ โอ้ย จักสิจังใดเนาะพี่ใบนี่ โทรมากะ เออ เพิ่นกลับก่อน เพิ่นกลับก่อนเลย เพิ่นเสียใจ ญาติเพิ่นเสีย เดี๋ยวก็มาอีกดอก อีกบ่โดนดอก เฮ็ดหยังนั่น จุดธูปบ่ จุดธูป ได้ตัวใดจุดธูป เออ นี่บ่ ที่บอกตอนนั้นบ่นี่ ที่บอก 97 นะ อ๋อ อ๋อ นึกออกแล้ว นึกออกแล้ว ได้ตัวใดให้นำแหน่เด้อ ได้ตัวใดให้นำแหน่ บ่กล้าออกฝน ย้าน ถืกฝนบ่ได้ ถืกปุ๊บเป็นไข้เลย เออ กางร่มให้ลาวแหน่
ไปสิเจ้าเจียมเอิบ บื้อบื้อ ไปสิเจ้าเจียมเอิบ มาเยอะเจียมเนี้ย อะไรสิมาค่ำๆ ละมาเล่น
นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้กำลังรอตัวเลขนะครับ ที่พี่เขามาจากอำเภอท่าตูมนะฮะ อำเภอท่าตูมนะครับ พี่เขามาได้งวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วเขาได้ตรงๆ เลยนะครับ 93 ด้วยนะครับ ได้
จากลพบุรี
เจ้าเก่าเจ้าหินนั่นบ่
บ่แม่น
ครับ มาใหม่เลย
หึ
บ่แม่น
มาที่นี่เป็นงวดแรก
บ่เกี่ยวกัน งวดนี้งวดแรกกัน
งวดนี้งวดแรกเลย
งวดแรกของที่นี่
อาจารย์พญานาคพญานาคยังไง
แต่
หาพุทธสนเนาะ
ตาเล่าไหม แดง
บ่
ตอนนี้แก่นี่แล้ว
มาจากลพบุรี
แดงครบเลย
เห็นแต่ตอนออกแล้วบ่
บ่เพราะที่เห็นเบิด
เจ้าเห็นเบิดเจ้ามีโทรศัพท์ โอ้ย
สิตายจังไหนนี่มีแต่ตัวนี้นี่
มีเดียวโอ้ย
คนมาตั้งแต่
เพิ่นมาฮอดตี 2
ตี 2
เรามานอนอยู่นี่
นี่เนี่ยลองถามยายเขาสินน่ะสิได้อยู่ส่วนหนึง
เออ
หรือลาวอาจสิแพร่ภาพสดได้อยู่ได้อยู่
เราที่ไหนวะได้อยู่ดอก
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
ผมบอกคนท้ายไปอยู่บอกว่าโทรศัพท์เอ้หมู่ผมบ่มี
ไอออกและบ่
928
ฮะ
ได้ 6ก็ได้
ตัวใดตัวใด
9แทน 6
ตัวใด928
จ้ะ
928
6แทน 9 9แทน 6
6แทน9 9แทน 6
เป็น 9 928มันอาจจะเป็น 6
ยังมือขึ้น
อืม
ยานว่าบ่บอกอะนะ
แม่นแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
งวดที่แล้วมัน 368ที่นี่ 6มันเป็น 9นั่นเอง
อืม
มันออก 8 93นะ
ก็เลยได้
งวดที่แล้วมันได้ 368แต่ว่ามันก็น่าจะ
อีหยังนี่
จำมาแต่ได้ใส่บาตร
อีหยังนี่ตัวใดนี่
ฝันว่ามีคนเอาของมาให้เต็มเขาขับรถมาหาหมดไปสื่อของ
เจ้าเห็นตัวใดนี่ เจ้าเห็นตัวใดนี่
เนี่ย
ฮะเห็นตัวใดนี่928 928เนาะ
แต่ 6กับ 9มันจะแทนกัน
6กับ 9มันแทนกัน
6เป็น 9ลูกกับบ่ฮู้แต่ว่ามันอาจจะแทนกันคืองวดที่แล้วก็ได้
928 เจ้าเพิ่งมาบ่
มาทุกงวดแต่
บ่งวดนี้เพิ่งมาเทื่อแรก
เพราะว่ามื้ออื่นมาบ่ได้วันพระ
มื้ออื่นมาบ่ได้วันพระ
กลับแล้วจ้ะ
สิกลับแล้ว
ตัวไหนลอง
ไปทำบุญ
ไปตัวไหน
928
บอก
ได้เท่าใดก็ฟังบ่ได้ยิน
928
928
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว 928 นะครับ คุณผู้ชมนะครับที่เดินทางมาจากอำเภอจอมพระเนาะ นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ สำหรับโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายที่วันนี้ก็วันที่ 15 แล้วนะครับ ก็คือพรุ่งนี้ก็จะได้รับโชครับลาภใหญ่ด้วยกันแล้วนะครับ ผมก็จะมาส่องตัวเลขให้คุณผู้ชมนะครับ ได้ชมกันตรงนี้นะครับ นี่คือนางฟ้านะครับ นางฟ้าที่สิงสถิตอยู่ที่หลักกิโลนำโชคแห่งนี้นะครับ ก็คือนางฟ้ารัฐาทิพย์ นางฟ้าพรสวรรค์ แล้วก็นางฟ้าแสงมณีนะครับคุณผู้ชมนะครับ ส่วนตัวด้านตัวเลขนะครับ ฝั่งทางด้านทิศเหนือก็ยังอยู่นะครับ อยู่เลข 226 นะครับ 226 แล้วก็เลข 8 นะครับ ส่วนทางด้านทิศตะวันตกนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ยังอยู่ที่เลข 8 นะครับ เลข 8 ยังเด่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทางด้านทิศใต้ก็จะเป็นเลข 7 นะครับ ทางด้านทิศใต้ก็จะเป็นเลข 7 นะครับ คุณผู้ชมนะฮะ ส่วนตัวเลขนี้ก็ลองไขว้กันดูจับกันดูนะครับ ใครเห็นตัวไหน ใครชื่นชอบตัวไหนก็ลองเอาไปเสี่ยงดูนะครับ ส่วนผมชอบนะฮะ ชอบเลขพี่ใบนะครับ เลข 64 นะครับ นี่คือศาลนะครับ ที่ชื่อป้ายศาลนะครับ ป้ายศาลนางฟ้าแสงมณี นางฟ้ารัฐาทิพย์ นางฟ้าพรสวรรค์นะฮะ นี่นะครับ